เมื่อตอนอายุ 24 ปี ผมรู้ว่าตัวเองเป็นคนชอบพูดชอบคุยอย่างมาก มั่นใจว่าตัวเองพูดเก่งพอสมควร ผมมาจากย่านบรู๊กลิน แต่จับพลัดจับผลูได้มาทำงานให้กับ WAHR สถานีวิทยุท้องถิ่นเล็กๆ แถวหาดไมอามี่ การจัดรายการวิทยุเป็นความใฝ่ฝันของผมมานานมากแล้ว พอได้มาทำงานที่นี่ เลยคอยจับตาดูว่า ดีเจ คนอ่านข่าว หรือคนที่รายงานผลกีฬา เขาทำงานกันแบบไหน ผมทำกระทั่งเขียนบทวิทยุสั้นๆ เผื่อมีใครสักคนนำไปใช้ แต่มันก็ไม่เคยเกิดขึ้น ผ่านไป 3 สัปดาห์ คุณมาแชล ผู้จัดการที่สถานีเห็นแวว รวมทั้งชื่นชมเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ของผม ได้มอบโอกาสที่เฝ้ารอมาแสนนาน คนจัดรายการวิทยุช่วงเช้าลาออกกระทันหัน คุณมาแชลเลยเรียกผมไปพบ และบอกว่าจะให้ทำหน้าที่แทน ผมต้องออกอากาศตอน 9 โมงเช้าถึงเที่ยงเป็นระยะเวลา 3 ชั่วโมงติดต่อกัน จากนั้นในช่วงบ่ายก็คอยอ่านข่าวเป็นช่วงๆ ตั้งแต่บ่ายโมงถึง 5 โมงเย็น ผมรับคำด้วยความพรั่นพรึง เพราะเหลือเวลาให้เตรียมตัวเพียงแค่ 2 วันกว่าๆเท่านั้น ชื่อรายการใหม่ Larry King Show ได้ถูกสถานีประกาศออกไปแล้ว ผมจึงซ้อม ซ้อม และก็ซ้อม ราวกับมันเป็นสิ่งสุดท้ายของชีวิต คืนก่อนวันออกอากาศ ผมนอนไม่หลับเลย เฝ้าคิดทบทวนสิ่งที่ต้องทำในหัวครั้งแล้วครั้งเล่า โอเค ผมจะเล่นเพลงประจำรายการ จากนั้นก็ค่อยหรี่เสียงลง และแนะนำตัวเองให้แก่ผู้ฟัง ทำไมมันถึงได้ตื่นเต้นขนาดนี้นะ เวลา 9 โมงตรง ช่วงเวลานั้นก็มาถึง ผมทำทุกอย่างตามที่เตรียมไว้ เอาล่ะ เพลงรายการใกล้จะจบ ถึงเวลาจะต้องพูด ผมค่อยๆหรี่เสียงเพลงลง เพื่อที่จะพูดแทรกเข้าไป แต่ให้ตายเถอะ ผมไม่สามารถเปล่งเสียงใดๆได้เลย ผมคิดอะไรไม่ออก จึงเร่งเสียงเพลงขึ้นใหม่ แล้วก็ทำแบบเดิม ผมหมายถึงแบบเดิมจริงๆ เพราะไม่มีเสียงใดๆเล็ดลอดออกมาจากปากผม พอทำใหม่เป็นครั้งที่3ก็อีหลอบเดิมคือพูดไม่ออก หากคุณเป็นผู้ฟังในวันนั้น ก็อาจแปลกใจกับเพลงที่ค่อยๆเบาลง และดังขึ้นสลับไปมาอยู่3รอบ โดยไม่ได้ยินเสียงดีเจซักแอะ คุณมาแชลถีบประตูห้องเข้ามา เขาตะโกนอย่างโมโหสุดๆ นี่มันเป็นเรื่องของการสื่อสารโว้ย พูดประโยคเดียวจบ ก่อนเดินหันหลัง แล้วปิดประตูดังโครม ผมจึงโน้มตัวไปหาไมโครโฟนและเริ่มพูดประโยคแรก อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้เป็นวันแรกในชีวิตที่ผมได้พูดออกอากาศทางวิทยุ ผมชื่อแลร์รี่ คิง อันที่จริงนามสกุลนี้ได้ถูกตั้งขึ้นมาปุบปับโดยผมไม่ได้ตั้งใจ นามสกุลเดิมของผมคือแลร์รี่ ไซเกอร์ แต่ว่าคุณมาเชลบอกว่ามันมีความเป็นยิวอย่างชัดเจน ยิ่งสมัยนั้นเรื่องของเชื้อชาติยังไม่เปิดกว้างเช่นทุกวันนี้ ผู้จัดการสถานีจึงบอกให้ผมเปลี่ยนนามสกุลซะ และเขาเลือกคิงตามชื่อยี่ห้อเหล้าที่มีโฆษณาแผ่หลาในหน้าหนังสือพิมพ์ฉบับที่กำลังวางอยู่บนโต๊ะ ในเช้าวันที่เขาบอกผมว่าผมจะต้องไปเป็นดีเจนั่นแหละ หนังสือเล่มนี้เป็นเรื่องของการเล่าประสบการณ์ในอาชีพการเป็นนักพูด นักสัมภาษณ์ที่หลายคนบอกว่าผมเป็นตำนาน ก็คงใช่นะครับ เพราะตลอดชีวิตผมสัมภาษณ์คนไปแล้วราวๆ 50,000 ครั้ง Guinness Book World Record ถึงกับบันทึกเป็นสถิติว่ารายการ Larry King Show ในทีวีเป็นการจัดรายการที่มีพิธีกรคนเดียวยาวนานที่สุดในโลก หนังสือเล่มนี้จะมีเทคนิคง่ายๆที่จะช่วยให้คุณเป็นนักพูดที่ดีได้ในทุกสถานการณ์ แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะเลือกมาเล่าเพียงแค่ 7 ข้อเท่านั้น อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้เป็นวันแรกในชีวิตที่ผมได้พูดออกอากาศทางวิทยุ ผมฝันถึงโอกาสนี้มานานมากแล้ว ตลอดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมซ้อมหนักมาก เมื่อ 15 นาทีก่อน ผมก็เพิ่งได้ชื่อใหม่ เพลงประจำรายการก็เล่นไปแล้ว แต่ผมกลับพูดไม่ออกสักคำ คือผมประหม่านะครับ เมื่อกี้นี้เอง ผู้จัดการสถานีเพิ่งถีบประตูเข้ามาเพื่อบอกผมว่า นี่มันเป็นเรื่องของการสื่อสารโว้ย พอผมได้พูดอะไรออกไปบ้าง ทำให้มั่นใจที่จะพูดต่อไป ผมจัดรายการวันนั้นได้อย่างราบรื่น และอาชีพของผมก็เริ่มจากตอนนั้น นั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมเกิดอาการประหม่าจนพูดไม่ออก หลักการข้อที่1ที่ผมจะบอกให้รู้คือ ความจริงใจ ผมสื่อสารออกไปตรงๆ ผมแจ้งผู้ฟังวันนั้น รวมทั้ง ผมมักเล่าให้ผู้ชมรายการทีวีตอนที่ผมจัดอยู่ ให้เขารู้สถานการณ์จริงที่เกิดขึ้น ให้เขาได้มีประสบการณ์ร่วมแบบเดียวกัน นั่นทำให้ผู้ชม ผู้ฟังกลายเป็นพวกเดียวกับผม เมื่อเขารู้ว่าคุณผิดพลาดได้ ยอมรับได้ และได้พยายามอย่างเต็มที่แล้ว หลักการข้อที่ 2 คุณต้องซ้อม หลังจากผมไปทำเปิ่นที่สถานีวันแรก ผมก็ฝึกพูดออกวิทยุตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นข่าวพยากรณ์อากาศ รายงานผลกีฬา อ่านข่าวธุรกิจ ไม่ว่านักจัดรายการวิทยุคนไหนลา ผมจะเข้าไปเสียบทันที ผมใช้โอกาสทุกครั้งที่ได้รับและทำมันอย่างเต็มที่ พออยู่คนเดียวผมก็จะฝึกพูดคนเดียว ในรถ ต่อหน้ากระจก หรือกับหมาแมว ผมก็ไม่ลังเลที่จะใช้เป็นตัวช่วยในการฝึกซ้อมของผม การใส่ใจผู้อื่นอย่างจริงจังคือหลักการข้อที่ 3 ผมให้เกียรติแขกรับเชิญของผมทุกคน ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา หรือจะเป็นกบเคอร์มิทคุณนายพิกกี้จากรายการหุ่นกระบอกโชว์ The Muppet Show ผมให้ความสนใจแขกรับเชิญ มองเข้าไปในตาพวกเขา อยู่ตรงนั้นเพื่อฟังสิ่งที่พวกเขาต้องการจะพูด สิ่งที่ผมรู้ก็คือ เราทุกคนมีความรู้ ความเชี่ยวชาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือหลายเรื่องเสมอ เมื่อคุณให้เกียรติใคร คุณก็จะได้สิ่งนั้นกลับมาเช่นกัน หลักข้อที่ 4 เปิดเผยตัวเองบ้าง ผมมักจะเล่าเรื่องส่วนตัวของผมบ้าง หากมันเข้ากันได้กับเรื่องที่แขกรับเชิญกำลังเล่าอยู่ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องใช้เวลาพูดเรื่องตัวเองมากไป หรือแบ่งปันทุกความลับที่คุณมี การแลกเปลี่ยนเรื่องราวของตัวเองจะทำให้การพูดคุยลื่นไหลเป็นกันเอง และทำให้บทสนทนาลดความน่าเบื่อแบบทางการลงได้มากทีเดียว หลักข้อที่ 5 ละลายความเขินอาย ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ ผมซึ่งเป็นเจ้าแว่นจากบรูคลิน ทั้งเป็นยิวอีกด้วย เคยเป็นคนที่ขี้อายแบบสุดๆ ความจริงมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่คนเราจะรู้สึกไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัว เมื่อต้องคุยกับคนที่ไม่คุ้นเคย ไม่ใช่แค่มันไม่เคยง่ายสำหรับผม แต่มันก็น่าจะไม่ง่ายกับแขกรับเชิญด้วยเช่นเดียวกัน เรื่องนี้แก้ไม่ยาก ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นดาราดัง เป็นผู้มีชื่อเสียง หรือคนที่คุณชื่นชมอย่างสูงก็ตาม ให้คุณคิดเสมอว่า เขาก็แค่ปุถุชนธรรมดา ที่เวลาใส่กางเกงก็ยังต้องยกขาขึ้นสวมทีละข้างอยู่นั่นเอง นอกจากนั้น คนที่คุณกำลังคุยด้วยจะชอบใจการพูดคุยกับคุณ ก็ต่อเมื่อคุณได้แสดงให้เห็นว่า คุณชอบที่จะพูดคุยกับเขาก่อน โดยเขาไม่สนใจที่จะเปรียบเทียบฐานะใดๆกับคุณหรอกนะครับ หลักข้อที่ 6 จงฟัง คนที่พูดเก่งทั้งหมดเป็นนักฟังที่เก่งกาจ ถ้ามันจะช่วยให้ง่ายขึ้น รู้ไหมครับว่าคนเราชอบพูดมากกว่าฟัง สิ่งมหัศจรรย์ก็คือ ส่วนใหญ่แล้วยิ่งคุณตั้งใจฟังสิ่งที่เขาพูด เขาก็จะตั้งใจฟังสิ่งที่คุณพูดเช่นเดียวกัน คิดเสมอว่าเมื่อคุณพูดคุณแค่ย้ำในสิ่งที่ตัวเองได้รู้อยู่แล้ว แต่เมื่อคุณฟัง คุณกำลังจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และเมื่อคุณตั้งใจฟัง การตั้งคำถามหรือหัวข้อในการชวนคุย ก็จะยิ่งเฉียบคมขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้คู่สนทนารู้สึกประทับใจ และได้เรียนรู้มากขึ้นเมื่อได้พูดคุยกับคุณ จงฟังด้วยหัวใจแล้วคุณจะได้ใจกลับคืนมา หลักข้อที่ 7 8 ข้อที่คุณพูดได้อย่างมีเสน่ห์ ผมขอสรุปสิ่งที่นักพูดมีเหมือนกันหมด ซึ่งทำให้เราเกิดความสนใจและติดตามฟัง โดยจะเลือกเพียงหัวข้อสั้นๆ เพราะคิดว่าคุณน่าจะเข้าใจสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว ดังนี้ครับ ข้อ 1 พวกเขามองสิ่งต่างๆในมุมมองใหม่เสมอ พวกเขาเห็นสิ่งใหม่ๆในสิ่งเก่า ข้อที่ 2 พวกเขามีขอบเขตความสนใจที่กว้างไกล รวมทั้งมีประสบการณ์ต่างๆมากกว่าคนอื่น ข้อที่ 3 พวกเขามีชีวิตชีวา โดยแสดงออกเป็นความรักในสิ่งที่ทำและสนใจเรื่องที่คุณพูดคุยกับเขา ข้อที่ 4 พวกเขาไม่ได้พูดเรื่องของตัวเองตลอดเวลา ข้อที่ 5 พวกเขาใฝ่รู้และมักตั้งคำถามด้วยคำว่าทำไม และมักอยากรู้มากกว่าที่คุณบอกเสมอ ข้อ 6 พวกเขารับรู้อารมณ์ความรู้สึกคนอื่น รวมทั้งพยายามเข้าใจความรู้สึกคุณ เพื่อจะได้มีส่วนร่วมกับสิ่งที่คุณพูดมากที่สุด ข้อ 7 พวกเขามีอารมณ์ขันและไม่อายที่จะต้องเป็นตัวตลกซะเองบ้าง ข้อ 8 พวกเขามีเอกลักษณ์การพูดเฉพาะตัว บทส่งท้ายจากผม จริงๆแล้วหลักการในหนังสือยังมีอีกหลายข้อ แต่หากคุณเป็นคนที่สังเกตสังกาสิ่งรอบตัว เอาใจใส่ ทั้งไม่ลังเลที่จะหยิบยื่นไมตรีให้แก่เพื่อนมนุษย์ก่อน อยู่ในเวลาปัจจุบันกับคนตรงหน้าอย่างเต็มเปี่ยม ล่าเริง เบิกบานและยินดีที่จะเรียนรู้อยู่เสมอ มันมองโลกในแง่ดี เห็นสิ่งต่างๆในชีวิตของผู้คน อย่าเพิ่งรีบตัดสินใครก็ตามที่คุณยังไม่ได้สัมผัสเขา เพราะหากคุณไม่ชอบใครสักคน แม้คำพูดของคุณจะหวานเสนาะหูแค่ไหน แต่เขาก็จะรับรู้ได้ และมันคงไม่ดีกับงานและชีวิตของคุณเท่าไหร่หรอกนะครับ พึงระลึกไว้ว่า เทคนิคในการพูดนั้นก็ยังไม่สำคัญเท่าทัศนคติต่อคำพูดของคุณ สิ่งที่คุณบางคนอาจไม่ทราบก็คือ ผมใช้ชีวิตในสื่อมาแล้ว 50 กว่าปี สัมภาษณ์เชื้อพระวงศ์หลายท่าน ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาทุกคน ผู้นำทางประเทศต่างๆ นักแสดง นักร้อง นักกีฬา นักธุรกิจ ผมยังพูดคุยกับฆาตกร ผู้กระทำผิดและอีกสารพัดบุคคลที่น่าสนใจ เมื่อผมพูดผู้คนนับล้านจะได้ยิน เขาเรียกผมว่าราชันแห่งการพูดหรือ King of Talk ซึ่งผมคงทำไม่ได้หากไม่รักทุกนาทีที่ทำงาน เพราะการพูดไม่เคยทำให้ผมผิดหวัง ไมโครโฟนทำให้ผมอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน ผมไม่ชอบการเตรียมตัวหรือมีสคริปต์ในการพูดมากนัก ไม่อยากรู้มากเกินไป การเดินเข้าสู่สตูดิโอเพื่อทำรายการ แล้วดันรู้คำตอบของแขกรับเชิญก่อน เป็นเรื่องที่น่าเบื่อสำหรับผม และคงทนทำต่อไปไม่ได้นานนัก ผมชอบความเปลี่ยนแปลง ความทันสมัยของโลก มันทำให้สดชื่น มีอะไรให้เราได้พูดคุยกันอีกมาก มีสิ่งเดียวสำหรับผมที่ไม่เคยเปลี่ยน คือการแต่งกายด้วยสายเอี้ยม และท่านั่งอันเป็นเอกลักษณ์ ผมเดินทางไปทั่วใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ มีความสุข ก้าวข้ามความทุกข์ได้ด้วยการพูด ผมแต่งงานไป 8 ครั้งกับสาวสวย 7 คน ผมเป็นโรคประจำตัวหลายอย่างและเสียชีวิตไปแล้วเมื่อต้นปีในวันที่ 23 มกราคม ปี 2021 ด้วยโรคโควิด -19 ในวัย 87 ปี คลิปนี้เป็นการแบ่งปันมุมมองของผมผ่านจินตนาการของคนที่ทำช่องนี้ ถ้ามีสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ปิดท้ายจริงๆก็คือ การพูดคือกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ มันเป็นการสื่อสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ด้วยกัน และเป็นสิ่งที่สนุกที่สุดสิ่งหนึ่งที่ชีวิตมีให้ จงคิดเสมอว่าทุกครั้งที่คุณพูดคุย คุณได้สร้างโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิตคุณแล้ว ไม่ว่าความสามารถในการพูดของคุณอยู่ในระดับใด โปรดระลึกไว้เสมอว่า ถ้าคุณคิดว่าคุณพูดไม่เก่ง จริงๆคุณสามารถพูดเก่งได้ ถ้าคุณคิดว่าคุณพูดเก่งแล้ว จริงๆคุณสามารถพูดเก่งกว่าเดิมได้อีก และจงพูดต่อไป ขอบคุณจากหัวใจ คลิปนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากหนังสือ Larry King นักพูดบรรลือโลก หรือชื่อภาษาอังกฤษ How to Talk to Anyone Anytime Anywhere เขียนโดย Larry King และ Bill Gilbert เป็นของสำนักพิมพ์มติชนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาถึงตรงนี้ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ